งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะ แฟนคลับเนี่ยแห่เข้าไปแซวกันอย่างมากมายเลยแหละคุณผู้ชมคะเมื่อทางด้านของเฮียบอยปกรณ์นะคะ ออกมาโพสต์รูปภาพ คู่กับน้องสาวคนเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะ อย่างน้องวันใหม่คุณผู้ชม โดยก็เป็นรูปภาพนะคะที่น้องวันใหม่เนี่ยถือเสื้อสายเดี่ยวนะคะ ตัวที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี่แหละคุณผู้ชม โดยช็อตนี้เองนะคะเฮียบอยเนี่ยถึงขั้นกำหมัดคุณผู้ชมคะแล้วก็ทำหน้าทำตานะคะ แบบแลดูเหมือนว่าจะหมั่นไส้คนน้องเอามากๆนะคะสำหรับรูปภาพที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยคุณผู้ชม ซึ่งเฮียบอยเองเนี่ยก็เขียนแคปชั่นนะคะแซวน้องสาวด้วย บอกนะคะว่ากำลังคิดนะคะว่าตอนที่นางใส่จะตุบตับนางก่อนนะคะ หรือจะตุบตับคนมองนางก่อนดีคุณผู้ชม พร้อมกับมีข้อความนะคะทิ้งท้าย บอกว่าแม่นะคะมาดูลูกสาวซื้อเสื้อ แม่คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้เนี่ยไม่รู้นะคะว่าเราจะต้องเอ็นดูน้องวันใหม่ หรือว่าจะต้องเอ็นดูนะคะเฮียบอยกันดีที่ห่วงน้องสาวคุณผู้ชม ซึ่งช็อตนี้เองนะคะทางด้านของสาวเฟย์ค่ะ แฟนสาวของเฮียบอยนะคะ ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์กันเลยคุณผู้ชม ซึ่งนะคะทางด้านของสาวเฟย์เนี่ยเธอก็เข้ามาคอมเมนต์บอกนะคะว่าวันนี้ต้องจัดการใครดีค่ะ ซึ่งเฮียบอยก็เข้าไปตอบกลับด้วยนะคะ บอกว่าจัดการเธอก่อนเลยอ่ะไงเป็นงั้นล่ะคะเนี่ยเฮียบอยค่ะ ซึ่งแฟนคลับนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแซวกันอย่างมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าใส่สายเดี่ยวคู่มาเลยใช่ไหมคะเฮียบอยเตรียมปวดหัวเลย สายซับน้องโมยนะคะ ใส่คู่กันเลยค่ะเฮียบอยห่วงคูณสองแน่ๆ วันใหม่ใส่เลยลูกนะคะ ให้พี่เฟย์ใส่เป็นเพื่อน ก็ใส่คู่น้องไปเลยสิคะกลัวอะไรนะคะ ลุงจ้าลุงไม่เข้าใจผู้หญิงอ่ะแล้วก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมจากแฟนคลับนะคะ ที่เข้ามาตอบกลับสาวเฟย์กันอย่างมากมายเลยค่ะ เอาไม่วายคุณผู้ชมคะนอกจากนี้แฟนคลับคนอื่นๆนะคะ เมื่อเห็นแบบนี้ก็เข้ามาแซวกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งบอกอีกนะคะว่าเอาคนมองก่อนเลยละกันนะเฮีย น้องโตเป็นสาวแล้วเฮียต้องไว้หนวดหน้าเข้มๆแล้วแหละ สาวสวยขนาดนี้นะคะ ต้องคนซื้อให้สิน้องสวยขนาดนี้ ตุ๊บตับคนมองก่อนเลยนะคะ และก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะจากแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวช็อตดังกล่าวนี้กันอย่างมากมาย ที่เฮียบอยนะคะ มีการออกมาโพสต์รูปภาพ ที่น้องวันใหม่เนี่ยซื้อเสื้อสายเดี่ยวมานั่นเองค่ะ โอ้โหก็คนน้องนะคะ ตอนนี้กำลังโตเป็นสาว แล้วนับวันนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยเอามากๆสำหรับน้องวันใหม่ เป็นใครเนี่ยก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาแหละเนอะเฮียบอยค่ะ แต่ใดๆอ่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะ จะได้เห็นโมเมนต์ที่น้องวันใหม่เนี่ยใส่สายเดี่ยวหรือเปล่านะคะ หรือว่าเฮียเฮียจะอนุญาตหรือเปล่านะคะ หลังจากนี้พวกเราที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ